ครับโอ้โห วันนี้เราได้เมนูเด็ดนะครับ เราจะทำผัดกะเพราไข่มดแดงนะครับ พี่น้องเคยทานไหมฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู วิธีแรกเราก็นำไข่นะครับ มายีก่อน แล้วก็พักไว้นะฮะนี่ แล้วทีนี้เอาผัดไข่มดแดงไป แล้วก็ใส่ไข่ที่เรายีไป ใส่ใบกะเพรานะ ถ้าผัดกะเพราไข่มดแดงเราต้องใส่มะเขือเทศไปด้วยนะ มันจะได้ตัดรส ตัดเลี่ยนได้ดีนะครับ บางท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่รสมันจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ลองทำดูนะครับพี่น้อง อันนี้อร่อยจริงๆนะครับ ขอบอกเลย นี่ น่าทานไหมครับนี่ ช่วงนี้ไข่มดแดงก็เริ่มออกแล้วนะครับ ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียว จะออกช่วงมีนาเมษาเนี่ยจะเยอะนะครับ นะ เข้ามีนาเนี่ยจะเยอะมากเป็นพิเศษนะช่วงนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ แพงนะครับ โลหนึ่งเนี่ย800เลย บางพื้นที่ก็600 400นะไข่มดแดง เนี่ยเราผัดกับไข่นะครับ หอมแบบ หอมคลุ้งไปทั่วเลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เมนูทำเองง่ายๆนะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ เราใส่ใบกะเพราไป